สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาชี้เป้ากันที่ Big C สาขาราชดำรินะคะของ Smarthome เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เนี่ย Smarthome ของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรขายบ้างค่ะ มาดูเลย อันดับแรกนะคะหม้ออบลมร้อนของเราค่ะ มี 2 รุ่นเลยนะก็คือแบบจะมีทั้งแบบที่มีตะแกรงและไม่มีตะแกรงนะคะ ราคาน่ารักมาก ก็มาหาซื้อกันได้ที่ Big C นะคะ และนี่ก็เป็นหม้อทอดตัวขายดีและรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของเรา 406 เนี่ย 5.5 ลิตรก็มีเช่นกัน ปรับเวลาตั้งอุณหภูมิได้ตามใจชอบ แถมมีเมนูให้ทำหลากหลายด้วยนะคะ แต่ก็มาถึงเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็ซื้อเตาแถมหม้อไปด้วยเลยค่ะนี่ค่ะ แกงบวชฟักทองก็ทำได้ด้วยหม้อตัวนี้นะคะ เป็นทัชสกรีนทั้งต้มน้ำซุปนึ่งอุ่นเนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะคะ รุ่นอื่นๆก็มีนะไม่ว่าจะหม้อทอดเตาปิ้งย่างชาบูหรือจะเป็นหม้อซึ้งนึ่งหม้ออเนกประสงค์เนี่ยเราก็มีให้ครบหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลกับหม้อหุงข้าวดิจิตอลเนี่ยก็มีขายที่ Big C ทุกสาขาเช่นกันนะของ Smarthome ค่ะ อันนี้ก็เอากลับกันดีกว่าค่ะ ถูกขนาดนี้ต้องเอากลับแล้วจาก Big C ราชดำริและ Big C ทุกสาขามีขายนะคะ